สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตประเด็นข่าวสารของวงการฟุตบอลนะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะหลังจากจบฤดูกาลนี้นะฮะเราก็มาเริ่มสำหรับประเด็นแรกกันก่อนนะครับเป็นข่าว gossip ที่ออกมาจากสื่อสเปนนะครับได้เล่นกันเข้ามา ในเรื่องของบาร์เซโลนาครับมีการมองหาตัวแทนหลุยส์ ซัวเรสแล้วก็ Lionel Messi เอาไว้แล้วนะครับยิ่งในส่วนของหลุยส์ ซัวเรสเนี่ย อายุก็ 30 กว่าๆแล้วนะฮะเพราะงั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่จะหาตัวทดแทนแล้วก็ได้เล็งไปที่หลายๆตัวนะครับมีใครบ้างครับตามที่สื่ออังกฤษแล้วก็สื่อสเปนเล่นกันออกมาเนี่ยนะฮะคนแรกครับเป็นมาคัส แรดฟอร์ดของ Manchester United นะฮะในเรื่องของนักเตะรายนี้ในช่วงมกราคมเนี่ยนะฮะก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าบาร์ซ่าเตรียมที่จะดึงไปร่วมทัพเพราะว่าในตอนนั้นแรดฟอร์ดทำผลงานไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่า หลังๆมาเนี่ยแรดฟอร์ดเป็นตัวจริงแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของทางโอเลกุน่าโซชาด้วยครับในระบบการเล่นของเขานะครับเพราะงั้นก็ดูแล้วอาจจะยากแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับนี่คือตัวเลือกแรกนะฮะซึ่ง เขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยนะครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับตัวเลือกที่จะซื้อเข้ามาเนี่ยต้องเป็นตัวเลือกที่พร้อมใช้งานในระยะยาวนะครับประมาณนั้นแล้วก็รายที่2นะครับเป็นลูก้าโยวิชนะฮะซึ่งค่าตัวน่าจะไม่เกิน60ล้านปอนด์นะครับผลงานดีมากในตำแหน่งกองหน้ากับทางแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยครับกระหน่ำสกอร์ไปมากมายเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีข่าวกับบาร์ซ่ามาทั้งฤดูกาลเลยทีเดียวนะฮะสำหรับนักเตะรายนี้นะครับก็น่าสนใจเช่นเดียวกันส่วนแรดฟอร์ดย้อนไปเล็กน้อยนะครับเป็นในเรื่องของค่าตัวน่าจะสูงพอสมควรนะครับเพราะว่าดูแล้วในเรื่องของการเคาะราคาเนี่ยแมนยูก็คงไม่เคาะราคาถูกๆให้บาร์ซ่าแน่นอนนะครับ แล้วก็รายต่อมานะครับเป็นอองตวนกริซมันอายุอาจจะเลย25มาแล้วก็จริงนะครับแต่ในเรื่องของฝีเท้าก็ยังดีนะครับแล้วก็เป็นแนวรุกที่สม่ำเสมอพอสมควรแต่ว่าข่าวมันออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย้งกับข่าวอื่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า ข่าวนี้เขาบอกว่ายังไงกริซมันเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกของบาร์ซ่าแต่ว่าบางข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นเขาบอกว่ากริซมันคือบาร์ซ่าไม่ต้องการแล้วนะครับเพราะว่าบาร์ซ่ามองว่าเขาพยายามไปเท่าไหร่เนี่ยคือกริซมันก็ไม่ย้ายเพราะงั้นมันก็อาจจะเป็นการพยายามที่ล้มเหลวอีกครั้งนะครับเขากลัวที่จะเป็นแบบนั้นเขาก็เลยไม่ให้ความสนใจอีกนะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป้าหมายหลักๆเนี่ยสำหรับสื่อนี้นะครับที่ผมเอามาตอนนี้นะเขาบอกว่าเป้าหมายหลักก็เป็นลูก้าโยวิชแล้วก็อองตวนกริซมันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าได้แต่ลูก้าโยวิชแต่อยากได้แนวรุกอีกหนึ่งคนซึ่งกริซมันอาจจะดูยากก็อาจจะเปลี่ยนไปให้ความสนใจแรดฟอร์ดแทนซึ่งเป็นเป้าหมายรองลงมาซึ่งแรดฟอร์ดสัญญาก็เหลือน้อยแบบเรื่อยๆครับกับทางแมนยูจนถึงปี 2020 นะครับเพราะงั้นสัญญา ใกล้ที่หมดแล้วก็ในเรื่องของค่าตัวอาจจะมีการเจรจาแบบ drop ค่าตัวลงมาได้นะครับรอดูกันต่อไปนะฮะ ในส่วนประเด็นต่อมานะครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของลีกสเปนนะครับเป็นในเรื่องของเรอัล มาดริดนะครับมีข่าวเชื่อมโยงนะฮะก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าบาร์ซ่า ทางเรอัล มาดริดเนี่ยเตรียมที่จะ ทำทีมแข่งกับบาร์ซ่านะครับขออภัยด้วยที่พูดบาร์ซ่านำหน้านะฮะเรอัล มาดริดต้องการทำทีมแข่งกับบาร์ซ่าในฤดูกาลหน้าเพราะว่าในฤดูกาลนี้พวกเขาคือแบบเริ่มใหม่กันหมดแล้วมีการพ่ายแพ้กันย่อยยับมากครับในฤดูกาลนี้แทบจะสู้บาร์ซ่าไม่ได้ นะฮะแล้วก็วางโปรเจกต์ไว้ครับมีนักเตะหลายคนที่เป็นใน list รายชื่อซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะครับทางมาดริดเนี่ยจะไปคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับของทาง PSG แต่ว่าค่าตัวของเอ็มบัปเป้เนี่ยมันสูงเกินไปนะครับอาจจะสร้างสถิติโลกอยู่ในราคา280ล้านยูโรได้ซึ่งซีดานมองว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่โอเคละมันแพงเกินไปนะฮะแล้วมันอาจจะซื้อมามันอาจจะดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าราคาเนี่ยมันสูงจนแบบอาจจะเหมือนกับว่าคือพอซื้อเอ็มบัปเป้เนี่ยแล้วจะใช้จำนวนเงินอื่นเนี่ยไปซื้อนักเตะรายอื่นในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากไหนจะมีในเรื่องของกฎการเงินตามที่อีกเพราะงั้น ซีดานก็มองว่าเอ็มบัปเป้คงจะตัดไปเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าไม่อยากทุ่มเงินสูงขนาดนั้นแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับมาให้ความสนใจซาดิโอมาเน่ซึ่งก็เป็นเป้าหมายเดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งทาง ซาดิโอมาเน่อาจจะมีค่าตัวลดลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ซาดิโอมาเน่เองเนี่ยนะครับก็ทำผลงานได้ดีกับทาง Liverpool อยู่แล้วนะครับในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันโดยรวมแล้วนะครับซาดิโอมาเน่เป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็น่าจะ เหมาะกับระบบการเล่นของซีดานด้วยซีดานก็เลยมองว่านั้นเอามาเน่ดีกว่านะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แล้วก็ซีดานเนี่ยได้มีการเข้าพูดคุยกับทางฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในการดึงนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมนะครับแต่ว่าจะเป็นใครเท่านั้นเองนะครับซึ่งมาเน่เนี่ยมันก็เป็นแค่เพียงแค่ข่าวลือนะฮะว่า มาดริดเปลี่ยนเป้าหมายไม่ให้ความสนใจมาเน่อะไรประมาณนั้นนะครับ รอดูกันนะฮะ ส่วนประเด็นข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นในเรื่องของทางยูเวนตุสนะฮะแล้วก็ เป็นในเรื่องของทางเรอัล มาดริดด้วยนะครับก็เป็น2ทีมที่มีข่าวกับทางปอบ็อกบาอย่างหนักในช่วงนี้นะครับ ตามรายงานที่ออกมาเนี่ยนะครับเขาบอกมาครับมีการคาดว่าทางป็อกบาเนี่ยมีการบอกปัดข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะที่เตรียมที่จะยื่นให้เพราะว่าเขาคิดว่าอยากไป เล่นหาความท้าทายใหม่แล้วนะครับเพราะว่าอนาคตกับแมนยูเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของความสำเร็จก็อาจจะไปอยู่กับทางยูเว่หรือเปล่าที่การันตีในเรื่องของแชมป์ในแต่ละซีซั่นนะครับแล้วก็ไปอยู่กับทางพวกคริสเตียโนโรนัลโดรวมไปถึงซูเปอร์สตาร์รายอื่นๆด้วยนะครับก็อยากกลับไปยูเวนตุสนั่นเองนะครับเพราะว่าอยู่ยูเวนตุสเนี่ยมันน่าจะสบายใจกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับไปอยู่กับทางซีดานที่ Real Madrid ซึ่งซีดานก็ มีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นรุ่นพี่ร่วมชาติของพ็อกบาอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นมีความเป็นไปได้นะครับใน2ทีมนี้แต่ว่า ตอนนี้นะฮะมันก็ คือเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับทางมิโน่ไรโอล่าซึ่งเป็นเอเย่นของพ็อกบานั่นแหละนะครับว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรแต่บางสื่อบอกว่ามิโน่ไรโอล่าได้ทำการดำเนินการไปบางส่วนแล้วนะครับในเรื่องของการย้ายทีมนักเตะรายนี้นะฮะในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ เช่นเดียวกันนะครับไม่รู้อนาคตนะฮะว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยถ้าเอาข่าวแบบกรองจริงๆเนี่ยในสื่ออังกฤษเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชัวร์ว่าพ็อกบาน่าจะอยู่กับทีมต่อไปนะแล้วก็สโมสรแมนยูก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจด้วยครับว่านักเตะจะอยู่กับทีมต่อไปแล้วไม่ได้แบบมีความกังวลเลยนะครับที่นักเตะจะย้ายด้วยนะฮะ นั่นก็คือข่าวออกมาหลายๆกระแสนะครับเป็นข่าวลือข่าวกอสซิบกันไปส่วนแฟนบอลคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ